เดี๋ยวจะได้ดูครับว่า เราจะเห็นพยอมสีหงสาหรือเปล่า หรืออาจจะลงไปในชุด2แล้ว
พยอมลงในชุด B เมื่อสักครู่นะครับ
ครับ ก็เหมือนในแมตช์ก่อนหน้านี้ครับว่าพยอมต้องมา เรียกว่ากู้จังหวะของรุ่นน้องครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เจอศึกหนักครับเจอเจ้าภาพเวียดนาม
ต้องประคองกันให้ดีครับ
พยอมศรีหงสานี่ก็รับราชการอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ไทยเราเองเนี่ย5ครั้งที่ผ่านมาที่เรียนไปนะครับคว้าแชมป์มาถึง5สมัยรวดนะครับปีนี้เนี่ยลุ้นแชมป์สมัยที่6ติดต่อกันหลังจากรอคอยการกลับมาจัดการแข่งขันถึง10ปีด้วยกันนะครับครั้งล่าสุดนี้ต้องย้อนไปที่เนปิดอร์ครับ2013เลยนะครับ
ครับ เนี่ยมีเหมือนมี challenge ครับจังหวะนี้ของ ทางฝั่งลาวหรือเปล่าครับ เชิญพาให้เล่นต่อครับ
พาดาจิตพรวนครับเสิร์ฟมาแล้วเขากักกันเองครับทางด้านลาวนะครับ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับถ้าพูดถึงฝีไม้ลายมือแล้วก็ไทยค่อนข้างเหนือกว่าลาวพอสมควรเลยฮะ
ครับ
แต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้ส่งในประเภท คู่สองคนนะครับ ก็เป็นด้วยเรียกว่าเงื่อนไขกลไกของเจ้าภาพในทุกๆครั้งที่ผ่านมาครับ
เรียกว่ามีการพูดคุยกันแล้วกันนะครับว่าแบ่งประเภทได้แต่ละประเภทส่งได้กี่ทีมกี่ประเภทนะครับ
ครับ ครับ
ไทยเราก็เน้นๆครับทีมชายทีมหญิงนี่ต้องได้นะครับเน้นกันมาครับ
ก็ถือว่าเป็นเหรียญใหญ่ครับทีมชุด
เสจารึกสั่งมาครับ
แล้วเดี๋ยวไปวัดกันอีกหนึ่งเหรียญก็คือในประเภท เดี่ยว อยู่จังหวะเสิร์ฟโอ้เขาเสิร์ฟเกมเองครับทางฝั่งลาวครับ
โยนนี่มันลึกไปหน่อยนะครับ
เอาครับเก็บเซต แรกได้สำหรับทีม C ของไทยครับ